โอ้บายแล้วครับผม เบิดคืนเบิดมือ เอาน้องวินทำอะไร
ตา
ย่างปลาเหรอ ปลานิลหัน ปลานิล
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาสู่ปลากันครับ
อยู่กับน้องอะไรครับ
อยู่กับน้องนาวินครับ
กับน้อง
พาคินครับ
วันนี้เราจะได้ปลาหรือเปล่าครับ
ได้
ได้ปลาคอใหญ่เหรอ
ใช่
โอ้โห น้องวินว่าจะได้ไหม
ชะโด
จะดู
อืม
อยากได้ปลาอะไร
ปลาชะโดใหญ่
ปลาชะโดใหญ่ วันนี้เรามาสามทหารเสือ
อืม
มาดูกันว่าจะได้หรือไม่ได้
หมาพานด้วย
มีหมาพานด้วย โอ้โห มันชื่ออะไรเนี่ย
หมูตุ๋น
หมูตุ๋น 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 มีหมูตุ๋นด้วยอ่ะ เราตั้งเครื่องเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
นะครับ
กินข้าวกันหรือยังเนี่ย
ยัง
ยังเลย
มีแต่ให้ชินกิน
เราต้องรอเอาปลามาปิ้งก่อนเนาะ ถึงจะกินเนาะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยว่า เครื่องเราอะเสร็จหรือยังนะ น่าจะเสร็จแล้วได้ยินเสียงแล้ว ไปพาพ่อไปดูหน่อยสิ ไหนไปดูหนองปลาสิ เป็นยังไง น้องวินตั้งเครื่องเสร็จแล้วใช่ไหมกับพาคิน โอ้โห
โดด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขึ้นดีๆ ขึ้นดีๆ เดี๋ยวมันจะเจ็บ โอ้โห สระเราอย่างแบบ ลึกจังเลยวะวิน
จ้า
วันนี้เราใช้เครื่อง Honda นะครับผม
ฮอนด้าวี
Honda สี่จังหวะ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าจะมีปลาไหม คิดว่าจะได้ไหม
ได้
ได้เหรอ
ได้
เอามาเล่นกันว่าเราจะได้ปลากี่โล เนาะ จะมีปลาข้อไหม
มี
มีไหม
มี
มี น่าจะมีอยู่นะ น้อง น้องใหญ่อยู่นะ เนาะ
เห็นเห็นมันว่าอยู่ตรงนั้นน่ะ
ฮะ
เห็นว่าอยู่ตรงนั้น
มันบ้อนด้วย
ใช่ในในรถ
อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนั้นเหรอ โอ้โห มีรถด้วยข้างบน เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะได้หรือไม่ได้ เอารอติดตามชมเนาะ รอให้น้ำบกก่อน ดูน้ำดู โอ้โห น้องใหญ่อยู่ครับผม วันนี้ให้
มาดีกว่า
เด็กๆเปิดคลิปแทนพ่อแล้ว จะทำช่องแทนพ่อแล้ว โตกันแล้ว เดี๋ยวต่อไปจะมีคลิปเรื่อยๆเนาะ สองคนเลยเนาะ โอเค มาดูกันเลยว่าจะ ปังไหมนะคลิปนี้ เอาฝากกดติดตาม
ฝากกดติดตามช่องมัสตาด้วยนะครับ
มาดูกันว่าจะได้ปลาหรือไม่ได้เนาะ ลงจับเองเลยนะ โอเค ดูกันเลย ต่อสายยางแบบไม่ต้องดับเครื่อง
ใช่ ถ้าไม่อยู่ใกล้ๆ
นี่ดับเครื่องแล้ว โอ้โห ว่าจะต่อแบบไม่ <laughs> ไม่ได้ดับเครื่อง น้ำพุ่งเลยว่ะ นี่ต้องดับเครื่องก่อนไม่งั้นต่อไม่ได้จริงด้วย
ไปดูน้ำกันว่าลูกมันจะบุกไหม
ไม่พี่ถ่ายอยู่
มันจะบุกได้ไง โอ้ นอนเฝ้าหนองปลาเลยเหรอน้องวิน
ใช่
โอ้โห พรุ่งนี้จะเก็บปลาว่างั้น
ใช่ อยากรู้
ค่ำแล้วนะ
ว่ามันจะดูปลา
เหมือนเข้าค่ายลูกเสือไหม
อืมแต่ว่าแต่ว่าเมื่อกี้เห็นปลาสามตัวตอนลงไปดู
หรอ
ใช่
แต่พรุ่งนี้ก็เจอ นี่ครับบรรยากาศ อยู่กับลูกสองคนครับวันนี้ จานโต๊ดยังไม่มา จุดกล่องไฟง่ายๆครับผม บรรยากาศยามค่ำคืนครับ ตีไฟเบื้องหนองครับจักหน่อยว่าน้ำลงไหลไปได้แล้วเนาะ บรรยากาศดีๆครับผมมื้อนี้ มาครับผมได้ยีพาไปเบื้องหนองต่อครับ น้ำน่าจะลดหลายเติบแล้วครับผม <coughs> บ่ได้เอาพญานาคมาครับมื้อนี้ใส่เครื่อง Honda น้องเล็กเขาครับ ได้การคือเก่าครับผม เพราะว่าค่อยเล็กขึ้นมา อ่า ค่อนข้างยากครับผมเบิ่งทางลำบากจักหน่อยครับ ก็เลยต้องใส่เครื่องหน่อย โอ้ น้ำลดลงหลายแล้วครับ มีป่าบ่เนาะ ปู่ย่าเพิ่นบ่เพียงดอก เพิ่นให้กินนี่ดอกครับ โอ้ เห็นบ่ครับ เห็นอยู่ไฟผมบ่ สังเกตอยู่ไฟผมดีๆครับ โอ้ ปลาขึ้นครับ เห็นบ่ครับอยู่ไฟผม นะครับ ปลาดำๆชัดเจนนะครับแบบนี้ ลงแล้วครับ โอ้ ปู่ย่าเพิ่นบ่เพียงครับนี่แบบนี้ เดี๋ยวรอน้ำลดทีเดียวเลยครับ มีชะโดไหมเนาะนี่ ปลาขึ้นอยู่นี่ ลดลงหลายครับ เพิ่งเฉียดรถ เฉียดดำๆ ถ้ากันได้พญานาคมานี่น่าจะดีมากเลยครับ <coughs> โอ้อันนี้ครับจุดไฟผมอ่ะ จุดไฟผมอะครับ ปลานิล โอ้ตัวใหญ่มากเลย ดำคือมือเลยครับผม ชัดเจนเลยแบบนี้ จานตัวบ่ปืนยิงป่ามาวะ มันกับน้ำ น้ำใสมากครับ แต่ว่าอยากลกในจักหน่อย ประมาณ ยี่สิบปีแล้วมั้งครับน้องนี่ เมื่อกาสิบกว่าปีนะครับ บรรยากาศยามค่ำคืนครับผมเรื่อยๆครับมื้อนี้ เดี๋ยวไปเจอกันมื้อเช้าครับผมมาเบิ่งกันว่า น้ำสิลดส่ำใดเนาะ แต่ตัวนี้ปลาตัวนี้ล่อตาล่อใจมากเลย โอเคครับผมเรื่อยๆครับ
มาครับผมบรรยากาศยามเช้าแล้วครับ ฟ้าสางแล้วครับผม เครื่องเฮาก็ได้พักแล้วพอดีละ กองไฟก็ แต่แต่เท่าทานครับผม มันหมานเด้อปูเอ้ย น้ำลงหลายแล้วล่ะครับผม บรรยากาศยามเช้าครับ ว้าย หนาวเลยพี่น้องเอ้ย เป็นหวัดกับพ้องกัน <coughs> โอ้น้ำลงหลายแล้วครับผม สว่างแล้ว นอนป่านอนนาครับผมมื้อนี้ โอ้ลงเยอะเลย นี่ครับระดับน้ำเขาก็ตั้งแต่เมื่อคืน ลงหลายเลยล่ะ จัดตัวครับผม มื้อนี้ ช่วงเที่ยงๆก็น่าจะได้จับกันอยู่คิดว่านะ คันฟังทางคุณบ่ลึก ไปตัวครับ น้ำมันดู โอ้โหน้ำมันเบิดถังพอดี ผมก็นอนหลับครับผม พอดีให้เครื่องพัก แสดงว่า อ่า เครื่องยังเย็นอยู่แสดงว่าได้พักแล้ว โอเคครับผมเดี๋ยวมาเติมน้ำมันกัน ผมบ่มีคนถ่ายให้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเติมน้ำมันก่อน โอเคครับผมไปกันต่อครับผม ร้อยเติมน้ำมันแล้วน้ำมันหมดถังนี่พอดีเลย ยังไม่บกเลย ยังไม่ลดเลยนะครับ <coughs> เที่ยงเที่ยงบ่ายๆก็น่าจะได้จับกันนะครับ ไปกันต่อ เปิดเครื่องครับเครื่องนี่ ลุยต่อลุยต่อ เดี๋ยวมาเบิ่งบรรยากาศจับปลากันเลยครับ ระดับน้ำสิลงได้อีกสัปดาห์เนาะ น่าจะลึกมากเลยล่ะ เจอกันครับผม บรรยากาศเช้านี้ หนาวมาก โอ้บายแล้วครับผมเบิดคืนเบิดมือเอาน้องวินทำอะไร
ปลา
ย่างปลาเหรอ โอ้ ข้าวเที่ยงเราตัวนี้ นี่ครับบรรยากาศ ข้าวเที่ยงครับผม อันนี้ปลาเขาเรียกปลาเลย
ปลา
ปลาช่อน บ้านเราเรียกปลาข้อนะครับ ว้าวนี่ครับใหม่ละทั้งนี้ บรรยากาศครับผม มาครับแซ่บๆน้ำกันครับมื้อนี้ น้องวินชอบกินปลาเหรอ โอเค มาครับแซ่บๆน้ำกันมื้อนี้ บรรยากาศสูบปลาครับปีใหม่ เอา จานต้นมาแล้วตัวนี้ เกิน
หม้อปลาหม้อปลา
ถึงได้มันวะเฮ้ยป้าดู อันนี้ยังเนี่ย โอ้โห
นี่บนปลานี่
โอ้
ปลา
โห ตักเถอะวะเฮ้ยเพื่อนไปแม่กินเขากันไป
แซ่บแซ่บ บ่บ่ลดหุ่นอยู่
นึกว่าเว้ย
มาเอาใช่ไหม
นี่ครับผมน้องเขา อีพ่อกำลังอันนั้นอยู่ กำลังอ่า อีพ่อกำลัง อ่าไล่น้ำมาครับผม น้องกัน น่าจะ ใกล้บกแล้วครับ มีไข่ตุ๋นด้วยหมูตุ๋น โอ้ปลา ไปไปซิมปลาควากันนะเฮ้ย จานตรวจมาแล้วครับผม มาครับ จานตรวจมาจึงได้กินปลาพี่น้องเลย คือหมานเลยเพื่อน
ของแท้เนาะ
อู้ปลายังไง
ฮะ
ปลาดุก
ปลาเผาหัว
ปลาเผาปลาปิ้ง
ปลาปิ้ง ใส่ปลาดุกซิมปลาดุกดูคือว่าปลาดุกเนื้อมันสิแซ่บ
นี่ปลาดุกเลย เนื้อนุ่ม
ข้าวเที่ยงกันครับประมาณสองมื้อครับ
เออเออ ห้อยห้อยห้อย
น้องนี่ เอานี่ไปนี่ พูดได้นี่ โอ้โหแบบได้น้อยนี่เนาะ มาแต่เสียเยก นี่ครับผม
มันมีเจียวป่ะ
ผมมีเจียวเลยเฮ้ยมาครับกินข้าวกันครับ ขออนุญาตกินข้าวกันเนาะต้นเนาะจังไปเบิ่งน้องป่าเนาะ
เราจะเบิ่ง
ตอนจับ
ตอนหาป่ะ
โอเค เอา มันอยู่เพื่อน
ก็จะแก่อยู่
สี
เด้
โอ้
แค่คู่แค่คู่
แพ้คูเลย เกิน
แล้ว
เกินไป ปลายังนี่นวลจันทร์วะ
นนจัด
ว้าว ว้าวมาก ตัวเดียวอิ่มเบิดเฮือนเลยตัวนี้
เว้ยได้หมดหมู่บ้าน
โอ้ย คัก
อีกหนึ่ง
<coughs> นี่นี่ก็มีครับ
นี่ อีกตัวหนึ่ง
ว้าว นวลจันทร์ทั้งนั้น
ก็ปลาดุก
สวยมากใส่เนาะ
เออ
ใส่สวยๆดีไฟเบิ่งแต่จดจับอยู่ อยู่หนอง
นี่
นี่ใส่อุกตัวนี่
นวลจันทร์
นวลจันทร์ อันนี้นวลจันทร์ อีปูครับ น้องวินลงไปจับปลาไหม อีขี้ตมมันเยอะ เอียงอันเครื่องคือหมด
น้ำมันเหมือนบ่เติมไหม
วะ โอเค
ได้ไหม
นี่ครับปิ้งปลานิ่นไว้ให้พ่อเพื่อมันหิวข้าวกับจานตัวอีกว้าว ปลานิลหัน ปลานิล ในการบลุย
จอบ ตอนนี้ตอนน้ำไหลที่มันด้วยมันเนาะ
เออ
ถ้ายิ่งถือไหม
ในการได้เดี๋ยว
คือสิ ดึงมาด้วยกล้วยขวางวะ
บรรยากาศครับผมจานตดตีพ่อลุย หัวกะโหลกกันท่านจัดตัววะ หัวตันบ่เพื่อน
เออ
บ่ขัดจักเทื่อบ่
ว่า
ตายก็ตันแล้ว หัวกะโหลกนี่บ่
หัวเออ
<laughs> จานต้นว่าเสียวน้ำบอกให้เบิดเลยแวน
ไป
เดี๋ยวกูเร่งเครื่องกัน ทุ่มเครื่องครับ